ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปในเมื่อท่านสมาทานประกรรฐานสมาทานสินแล้วโปรดสดับปฏิเวทาของท่านผู้เท่าต่อไปเมื่อคืนที่แล้วได้พูดว่าท่านเข้าไปพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าด้วยอำนาจขอพิญญาสมาบัติ ตอนนั้นองค์สมเด็จพระทรงส,สวัสดิ์ได้ทรงแนะนำในการทำน้ำมนต์วันนี้ก็อยาขอพูดถึงประโยชน์ของนมนต์สักนิดหนึ่งแต่ความจริงมันจะไม่เนื่องในการปฏิบัติธรรในการเจริญพระธรรมฐานแต่ก็ถิอว่าเป็นเมตตาบารมีแต่หากว่าทำได้น้ำมนต์ขนาดนั้นมีประโยชน์มากมาย บางรายหรว่าหลายรายรักษาโรคจากโรงพยาบาลไม่หายเพียงแค่กินน้มมนเข้าไปครั้งสองครั้งก็หายบางคนก้างติดคอมาเกือบจะตายกินเข้าไปครั้งเดียวก็หายเจ็บร่างกายทั้งหมดอนิฐานกินครั้งเดียวก็หายแล้วก็ได้โปรดอย่าลืมว่าถ้าคนจะตาย คนทำน้ำมนต์เองก็กินไม่หายเหมือนกันถ้าจะตายเพราะนั้นว่าพระพุทธมนต์ก็จะบรรเทาได้สำหรับบุคคลผู้มีกรรมใหญ่แต่ว่ากรรมนั้นสามารถจะแก้ไขได้ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายจะนนำไปใช้มองดูในบันทึกของท่านแล้วไม่เห็นท่านหวงไข่ ท่านมาได้บอกว่าสิ่งนี้ขอสงวนลิขสิทธิ์ในเมื่อท่านไม่สงวนลิขสิทธิ์ก็ขวันดาท่านพุทธบริษัททําจิตให้เสมอกับท่านมีเมตตาเป็นสําคัญถือแบบแผนนั่นเป็นสําคัญเข้าใจว่าคงจะได้ผลต่อจากนี้ไปเราก็มาย้อนถึงปฏิปทาเดิมว่าในระยะหลังนี้ ท่านได้รับคำสั่งจากองค์สมเด็จพระจินสีให้เจริญอริยสัจเป็นปกติเห็นทุกข์กระหาทางให้พ้นทุกข์หาทางพ้นทุกข์คือทำลายตัณหาได้แก่ความอยากอยากมีอยากให้ทรงอยู่ไม่อยากสลายนี่มันเป็นอรมฝืน ให้คิดดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีคือมันได้แล้วมันไม่มีการทรงตัวในที่สุดมันก็สายหลายตัวเป็นของธรรมดาที่เรียกว่านิจังทุกขังอนัตตาและบริการต่อมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จา้าแนะนำว่าต้องทรงพรมิหารสี่ตลอดเวลาทั้งอริยสัตว์ทั้งพรมิหารสี่และก็ให้มีอสุภกระบฐานเป็นปกติ แล้วก็ให้มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นปกติทรงบารมีสิบเป็นปกติรวมความว่าทั้งห้าอย่างนี่ต้องพร้อมอยู่ในจิตตลอดเวลาไม่ใช่นั่งท่องอย่าลืมว่าการปฏิบัติไม่ใช่นั่งท่องจําให้จิตมันทรงตัวเห็นอะไรก็ตามมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไปหมดเราจะไม่ทุกข์ได้เพราะเราไม่อยากได้มัน ถ้ามันจะเคลื่อนไปก็เชิญมันจะพังก็ตามใจของธรรมดามันเป็นอย่างนี้จิตใจเรายืนอยู่ในกฎของธรรมดามันก็หมดเรื่องอารมณ์ของบุคคลเราที่มีเป็นสุขจะเป็นสุขได้ก็อใสยเมตตาความรักซึ่งนะละกันกุณาสงสารเกือ้อกูลซึ่งกันะละกันไม่ชา้าเมตอิยะซึ่งกันะละกันเห่งคันตะใครได้ดีพอยินดีด้วย มีอารมณ์วางเฉยเมื่อการต่างๆมันเกิดขึ้นซึ่งเราแก้ไขไม่ได้ทำใจไม่ให้หวันไหวตัวกฎของกรรมและก็สุปสัญญาที่กล่ามานั้นเป็นพมิหารสีอาสุปสัญญาคืออสุปรกรรมฐานหาความจริงในร่างกายของคุณสัตว์ว่ามันเต็มไปด้วยความสุขปรกโสมมดูตามความเป็นจริงจะไปฝืนมันโดยมากมันจะมอง้างนอก หนังแท้ๆจะไม่ขยอยากจะมองมองเครื่องแต่งกายบ้างดีไม่ดีก็มองหนังเข้าไปนิดมองแต่ตอนที่สะอาดตอนที่สกรปรกไม่มองมองให้หมดตั้งแต่ผิวนอกเข้าไปถึงเนื้อในแล้วต่อมาก็มรณานุสติกรรมาฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ว่าเราจะต้องตายแน่เราตายถ้าอยากส่งความใดดีได้ก็ต้องมีบารมีสิบ ประการครอบทวนในาการห้าอย่างนี้พระองค์ทรงทบทวนว่าต้้าทรงเป็นปกติอย่าค่ายเคลื่อนจากจิตไม่ได้ถ้าจิตเคลื่อนจากการห้าประการนี้แล้วเมื่อไรนั่นหมายความว่าผลที่เยพึงได้ที่ต้องการไม่ไม,ไม,ไม่สมความปรารถนานี่เป็นอันว่าท่านต้องช่วยตัวเองของท่านในการปฏิบัติ การช่วยตัวเองนั่นก็คือการทรงวิชาสามวิสองในวิชาสามก็ดีห้าในอภิญญาหกคนดีที่เรียกกันว่าเป็นชานโลก,ก,โลก,กีและยานลกีเรียกว่าอภินญ,ญาโลกีเขามีอภิญญาและวิชาสามกันไว้เพื่อประโยชน์อย่างนี้ไม่ใช่ไปสแสดงฤทธิ์แสดงเอดเดตอดชาวบ้านตามที่เราคิดว่าถ้าทําได้ควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้ วิชาสองในวิชา 3, าหในวิญญาหกเขามีไว้เพื่อปฏิบัติเพื่อมรกผลไม่ใช่จะมาสร้างความทานงตนว่าเป็นผู้วิเศษถ้าคิดว่าเป็นผู้วิเศษเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นเปรตไป็นมันนั้นความดีก็จะสลายตัวไปต่อมาก็มาคุยทิ้งไม่ใช่คุยนะอ่านถึงการบันทึกของท่านต่อไป อย่าลืมที่ตอนนี้ผมจะลุยแน่จะลุยไปข้อไหนควรอธิบายฟังได้อธิบายบางทีย่อมไปตัดของข้อท่านเข้าก็ผิดไปซะอีกตอนนี้ผมจะไม่ตัดท่านว่าอย่างไงก็ว่าไปตามหนังสือที่ท่านบันทึกไว้ตัวมันก็ขยุกขยิกเลือเกินเพราะตามที่ท่านเขียน่ันบอกว่าบางทีท่านเขียนกลางคืนเวลาที่ทําเสร็จพระสั่งให้บันทึกท่านก็บันทึก ัางท่างมืดๆอย่างนั้นแหละมันรอจุดไฟไม่ได้เดีวมันลืมแล้วก็บันทึกไม่ย่อๆแต่ผมอาจจะอธิบายให้กว้างเกินไปก็เกรงว่าจะผิดเหมือนกันไม่ย่อมาก็ย่อกันไปต่อไปท่านกล่าวว่าทรงพยากรณ์ตอนนี้เห็นจะเป็นพระพุทธเจ้าพยากรณแล้วท่านบอกว่าได้ทูลถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะมานิพพานในระหว่างอะไร จ้านี่แกเขียนฟังไม่ออกไอ้จัดการนี้ได้ไหมนี่มันไม่ใช่หรอกอันนี้อ่านไม่ชัดนะเจะทูนถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะมานิพพานในระหว่างชีวิตนี้จะเป็นได้หรือไม่เองนี้ก็แล้วกันไอ้จัดการนี้มันไม่เขาทำไมเขาถาตามันทึกเป็นกล่าวว่าทรงพยากรณ์ว่าอย่างช้าที่สุดอีกสิบปีเสร็จ,เ,รจเล็กน้อย เธอจะได้มาแล้วก็ทรงเอบปรหัตรูปหลังแล้วก็ถามว่าแล้วก็ท่านก็ถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะได้ประสูดาบันเมื่อไร่ก็ทรงมยกรณว่านี่เธอได้ประสูดาบันมาตั้งแต่กลางบรรษาที่แล้วมาแล้วนะด้ว่ายังไง ต้งไม่เอะกว่ากลางพรรษาน่าจะได้ประสูดาอ๋อว่ากลางพรรษานี้เนี่ยมันน่าจะได้ประสูดาบันไม่ใช่พรรษาปีนี้นะอ่านของท่านไม่ก็ชัดแมตัวมันก็ใสเดือนท่าน,นก็กล่าวว่าเลิกเวลาเลิก รากฏว่าสิบนาฬิกาคนดีอ๋อนี่เวลาลงมือปฏิบัติตั้งแต่เวลาเท่าไรแปดนาฬิกานั้นรอเชา้านี่รอตอนเช้ากินข้าวแล้วก็เอากันเลยนี่นะเอ,อวิธีปฏิบัตินี่เวลาท่านทัน้งหลายทํากันแล้วก็ฟังฟังแล้วก็จาจาไว้บ้างนะลองลอง,ลอ,งลอกแบบลอกแผนเอาไปไปเพื่อปฏบิบัติอยู่บ้างเพื่อจะมีประโยชน์ นี่ถ้าบันทึกต่อไปว่าวันที่สิบห้ากรนาคมสองพันห้าร้อยหกตรงกับแรมเก้า่ขาเดือนแปดวันนี้ขึ้นเจริญสมณธรรมไม่บอกเวลาในเห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรทมนอนแต่แขงขวาแล้วก็ทรงสอนว่า เมื่อทำเมื่อทำฌานแล้วให้น้อมใจเข้าวิป,ปัสนาตัดสกายะทิฐิยี่สิบจะได้ประสูดาบันสกายะทิฐิยี่สิบเน่ยมันแยกแยก,แยกออกมาทั้งยี่สิบอย่างแต่ได้ว่าข้อแท้จริงๆที่เราจะทำกันให้ง่ายเห็นว่าแต่ภาพร่างกายน,นี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ว่าจิตใจของประสูดาบันปัญญายอย่างเบา ให้มีความเข้าใจว่าร่างกายนี้ตายแน่ถ้ามันตายก็เชิญตายเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกอันนี้สบายกว่านะง่ายๆดิเวลอดอตั้งยี่สิบแล้วก็อีสามคืนมันก็ไม่ไจบสรุปแล้วเห็นว่าร่างกายนี้มันจะต้องแกร่ร่างกายนี้มันจะต้องตายถ้าตายแล้วถ้าเราเกิดมาเป็นคนอย่างนี้อีกเราก็ลำบากให้เกิดเป็นสัตว์นรกก็ลำบากไม่มีประโยชน์ นี่ฟังต่อไปถ้าบันทึกต่อไปว่าวันที่16กรกฎาคมสองพันวันนี้พบท่านพระมหากัจยนะคือพบในฌานนะก่อนพบได้พบพระการาพระการท่านประกาศตนว่าท่านเป็นพระการมองแล้วเห็นท่านแหมหน้าตาใหญ่โตก็เ,เป็นเทวดาเรานี่เอง เมื่อเห็นแมยการแล้วก็เข้าไปท้าบอกนี่ประการจ๋าว่างๆเนี่ยแกมาบีบชีวิตฉันให้ตายไปซะทีเถอะฉันเบื่อไอ้ร่างกายบ้าๆบอๆที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์จริงๆฉันไม่เห็นว่ามันมีความหมายสําหรับฉันผู้อย่างนั้นถ้าการแทนก็นเฉยแล้วเฉยแล้วก็เลยกลายเป็นคนบ้าคนเดียว แล้วต่อมาท่านบอกว่าท่านได้พบท่านพระมหาการยนะ์นี่ตามกําลังเพราะว่าชั้นท่านใช้ภิญญาสมาบัตตลอดเวลาเวลาจะทําจิตเข้าสมาธิจิตก็ฆ่าพิญญาสมาบัตตลอดเวลาวันทั้งวันไม่ยอมคลายจากอภิญญาสมาบัตอย่างน้อยที่สุดก็ถอนกําลังจิตมาอยู่แค่อุปจาระสมาธิบ้างปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้าง เวลาคุยกับชาวบ้านก็ตั้งอยู่ในอุปจารสมาธิตลอดเวลาอันดับแรกตอนเช้าเข้าจุดจบถึงสมาบัติแปดทรงอภิญญาไว้เวลาจะเดินไปถึงบิณบ,บายก็ตั้งจิตอยู่ในปฐมฌานนี่เป็นปกติธรรมดาของท่านเ <c oughs> มื่อว่างๆแล้วก็จิตท่านก็วิ่งโปรุดเข้าถึงสมาบัต 8, แิแปดท่านก็ถอยลงมาถึงฌานสี่ทรงอภิญญาไว้ เพื่อต้องการจะเห็นอะไรได้ตามความประสงค์ทุกขณะจิตที่ต้องการจะเห็นท่านบอกว่าท่านพระมหากรเจนาตรสอนให้พิจารณาว่าให้มั่นคงจงทําจิตใจให้มั่นคงท่านถามว่าท่านภูเท่านะท่านภูเท่าถามว่าท่านจะได้พบเห็นได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ท่านพระมหากาเจะนะตอบว่าพอเดี๋ยวก็จะได้พบท่านถ้ารอสักครู่ก็ได้พบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมเด็จพระสัมมา,ส,มาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่าเพื่อความเป็นประสูดาบันของเธอนะะถ้าต้องถ้าเธอต้องการความเป็นประสงดาบบันต้องปฏิบัติอย่างนี้หนึ่ง ก่อนฉันอาหารให้พิจารณาอาหารเป็นอาหารเรีติกและสัญญานี่พวกเราเรียนกันแล้ว <c oughs> รู้กันแล้วทั้งหมดสองให้จะญอสุปสัญญาให้มากเพื่อตัดรากฮะสามให้ละอัสมิม,มานะคือการถือตัวถือตนและตัดและละสกายาทิฐิเห็นว่าร่่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรามันตายแน่ แล้วก็อาศัยวิปสัสนาคือสก,กายาทิฏฐิและมีอริยสัจเป็นพื้นฐานเพื่อความเป็นประโสดาบันนี่ท่านว่าอย่างนี้ <c oughs> ความจริงประสดาบันทั้งท่านหมายเอาสูงมากอ้าวพอาท่านเขาทำนี้เองดิต่อไปถ้านบันทึกว่าวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก ไม่เจริญเพ่ะกรรมฐา,านตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าไม่บอกพอามาเลิกเอาเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่สนแสดงว่าเพราะว่างแขกพวกก็รอเลยไม่ยอมว่างนั่งท่าไหนก็ได้นอนท่าไหนก็ได้ว่าเป็นจังหวะไม่ยอมให้คลาจากจิตก็จะไปคาดอะไรก็คนทรงอภิญญาสมาบัติเขาเล่นสมาบัติตลอดวัน ก็ไม่ต้องบอกว่าเลิอกอีกตอนเลิกดี่ยน่ากลัวจะมีคนมาหา <c oughs> เลิกจากเ,เลิกเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีใกล้ถึงเวลาทำวัดเย็นนอนพักจากการท่องนังสือมหาปฏิบัติฐานสูตร <c oughs> อ๋ <c oughs> อท่องนองสือมหาปฏิบัติฐานปาฐะเป็นบทวลียอ่ยอๆทำหรับพระทาสวยกันไม่ใช่เต็มที่ มาอ่าสติปัฏฐานปาถะนี่เป็นบาลีย่อๆนะธรรมอารมณ์ขายายในสมณะและน้อมเข้าวิปัสนาธรรมอารมณ์ขยายเข้าในสมถะและน้อายายนมเข้าวิปัสนาญาณอ้าวก็ไม่เลิกอยู่สินี่เนี่ยเ้านองเสือเสร็จก็เลยเข้าอ้มหาติปัฏฐานปาฏะนั่นก็เป็นอารมณ์กรรมฐานเหมือนกันโดยจับถ้อยคําในนั้นเพราะท่านรู้ภาษาบาลี ท่องไปก็รู้ว่าภาษาไทยเขาแปลว่ายังไงเลยจับอารมณ์ในนั้นนะเป็นสมถะภาวนาไปเลยจับแล้วก็น้อมเข้าสู่วิปัสสนาญาณโอ้โหแม่ก็เล่นอย่างนี้ถ้าเล่นอย่างนี้จะไม่ได้ละหันจะไปได้ก็มาไรแล้วพอคุณเอ้ยก็ไม่ได้ยอ,ย,ย,ยอมปล่อยเวลาให้ว่างไปเลย ได้พบพระมหาเถระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นพระอรหันต์ไม่ได้บอกชื่อไว้เลยด้วย <c oughs> น่าจะกลัวพระงูเหลืม่มแล้วท่านก็บ,บอกว่าเป็นอรหันต์นิพพานเมื่ออายุเก้าสิบเจ็ดปีกับสามวันอ๋อนี่ท่านพบกันแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาธุระ ในสมัยพระเจ้าอโศกหาราชฉันเป็นพระรหันแล้วก็ฉันนี่พ่านมาอายุเก้าสิบเจ็ดปีกับสามวันเพื่อคุณเจ้ารูปนี้นั้นได้โปรดแนะนำให้ทำมิปัสนาว่าจะเห็นผลอ๋อท่านบอกว่าจะเห็นผลภายในสิบวันอ๋อนี่อาจารย์นี่ย่องมาสอนเป็นพิเศษปกติพระมหากะาจยนะก็สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้า อาจารย์นี่ย่องมาสอนตะลัดคิวว่าจะเห็นผลภายในสิบวันเมื่อทำฌานแล้วก็ให้ปลงในนิวรณ์ก่อนจําได้ไหมนิวรณ์ห้าประการปลงตัดมาใส่หมดแล้วก็ทําสมาธิแล้วพิจารณาขันห้าตามไตรลักษณ์นยานไตรลักก็รู้แล้วในอนิจจังทุกขังนาตาแต่มันสูง ลงเห็นว่าอน,นิจจังนี่มันเป็นของไม่เที่ยงจริงๆไม่ว่าอะไรทั้งหมดในโลกนี้ถ้าไม่เที่ยงเราไปยึดเป็นเข้าแล้วมันเป็นทุกข์ต้องปล่อยตามมันมันจะไปยังไงก็ช่างมันแล้วในที่สุดมันก็เป็นนัตตาพังสลายตัวหมดอย่าไปยึดไปถือมันอย่าไปสนใจว่ามันมีอะไรมันจะเป็นเราเป็นของเราต่อไปแม้แต่ร่างกายเรายังพัง ในเมื่อร่างกายของเรายัางพังแล้วจะมันจะมีอะไรทรงอยู่อะไรมันทรงอยู่แล้วก็ตามคําว่าร่างกายเราพังไปแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราท่านบอกว่าต้องทําอย่างนี้จริงๆจังๆังนอย่าปล่อยไม่ได้แล้วก็ต่อมาท่านบอกว่าจงปล่อยความยึดมั่นจากรูปที่เห็นทางตาเห็นไ,ไหม จงอย่ายึดว่ารูปนั้นเป็นเราเป็นของเราที่ไม่เห็นทางตาปล่อยเสียงที่ได้ยินทางหูปล่อยกลิ่นที่รับทราบทางจมูกปล่อยรสที่รับทราบทางลิ้นปลอยสัมผัสที่รับทราบทางกายปล่อยอารมณ์ใจที่เป็นอกศนุศลอย่าเอาเข้ามายุ่งฟังแล้วก็จํำนะนี่เราเรียนกันมาแล้วไม่ต้องทธิบายมากท่านย่อมาผมเห็นว่าไม่ยากผมก็ย่อไป เพาว่าท่านก็บอกว่าไอเป็นอะไรวะลอยใจว่าเป็นชิ้นอ่าเป็นเชือของเดิมมาเพระอรมทั้งหมดเนื่องจากรูปอ๋อท่านบอกว่าไอที่ต้องมาเกิดอย่างนี้ต้องมาเป็นทุกอย่างนี้เชือเดิมมาเพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญเพื่ออาศัยรูปทางตาอายเสียงทางหัวสายกลิ่นทางจมูกอาศัยรสทางลิ้น อาศัยสัมผัสแต่งกายอาศัยอารมณ์ใจที่เกิดขู้ในกามอารมณ์นี่ต้องที่มาเกิดมาเป็นอย่างนี้นะอาศัยตัณหาเป็นเจ้าเรียนทำไมอย่างนั้นไอ้ตัณหาก็คือความอยากอยากได้รูปสวยๆอยากได้เสียงเพราะๆอยากได้กลิ่นหอมๆอยากได้รสอร่อยๆอยากได้รับการสัมผัสที่เราพอใจอยากได้อารมณ์ที่ท,ที่พึงปรารถนา ท่านบอกนี่ไว้พวกนี้มันเป็นเจ้าเรือนต้องทำลายไปเสียหมดต้องทำให้ได้ได้ะจะรู้ผลภายในสิบวันจำไว้นะจำไว้ดีนะใครอยากจะได้บรรลุมักผลเร็วๆแล้วก็ปล่อยตามที่ท่านบอกผมไม่ย้อนนะขี้เกียจย้อนย้อนก็ซ้ำปเปล่าจะรู้ผลในสิบวันดูทำัมดูของท่านดูที่ว่าท่านพูดเท่าจะเอาได้ไหม แต่บวาทำของพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมให้ผลแก่บุคคลผู้ขยันแล้วก็ไม่มีใครอาจจะพยากรณ์กำหนดระยะเวลาที่จะสำเร็จพักผลได้โอ้โหถ้าให้ความมั่นใจขนาดนี้ขยันนี่มันต้องขยันถูกด้วยไม่ใช่ขยันผิดฮะขยันตามท่านว่านี้ถ้าขยันจริงๆเวลาจะทำทรงสมาธิให้เต็มที่ให้จิตมาทรงตัว แล้วก็ใช้ปัญญาพิจรารณาเหไในรูปทางตาไม่เป็นเรื่องเสียงทางหูไม่ได้ความกลิ่นทางจมูกไม่เป็นรสอาว่ากันสีปาถ่ายไปก็แล้วกันว่าให้เห็นว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ยึดถือปล่อยมันให้หมดเสียงมันจะเป็นเสียงดีหรือเสียงเลวก็ช่างรูปดีรูปเลวก็ช่างกลิ่นดีกลิ่นเลวก็ช่างรสดีรสเลวก็ช่างสัมผัสด,ดีสัมผัสเลวก็ช่าง อารมณ์ใจทรงไว้ในด้านาเฉพาะอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างเดียวคือตั้งไว้ในด้านสกายาทิฐิทำลายอัศมิมานะทิถฐิตัวเทือตนมาเป็นเราเป็นของเราโอ้โหอย่างนี้สิบวันได้แน่หรือเวลาสามนาทีอ่ะท่านก็พูดต่อไปว่าวันที่สิบแปดกรกัดาคมสองพันห้าร้อยหกเวลาเก้านาฬิกา เริ่มทำสมณธรรมเอาเห็นไหมนี่เวลาท่านจะไม่ยอมปล่อยให้มันว่างไปเลยนี่เก้านาฬิกานี่แสดงว่าทำวัดเสร็จมาแล้วใช้ข้าวเสร็จทำวัดเสร็จเริ่มทำสมณธรรมในระยะต้นได้เห็นท่านพระมหากัจจายนะจะลืมนะท่านใดพิญญาท่านควบคุมพิญญาได้โปรดให้สัญญาบอกระยะยาน นี่เรื่องข้อพิญญาแล้วผมอธิบายว่าต่อมาได้น้อมจิตเข้าสู่จตุตฌา,านขั้นละเอียดอย่าลืมฌานสี่สองอย่างมันมีอย่างหยาบแต่ย่างละเอียดเราเรียนกันมาแล้วยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์เอาที่จำไม่ดีนะจิตก็เข้าถึงพระนิพพานได้รับโอวาทจ,จากสมเด็จตระสสมาสัมุทธเจา พอยึดพันิพาณอารมณ์พร่อาสาัยที่ทรงอภิญญาจิตมันก็พุ่งปลึดเอือธิศมาในกายพุ่งปลึดเข้าไปจดจับอยู่ที่พันิพาณไม่รับโอวาทจากองค์สมเด็จพระวิชิตมันว่าขอจงปล่อยอุป,ปาทานในขันห้าเสียแล้วก็ทรงกล่าวว่าความสำเร็จไม่มีใครพยายกรณ์ได้สุดแล้วแต่ความขยัน พรอง,งค์ทรงกรุณารูปหลังลูบศีรษะแล้วก็เสด็จไปเพื่อให้อาวา่าจั่คนอื่นอ๋อแสดงว่าที่นิพผานมีคนหลายคนที่เข้าไปได้ท่านให้อาว่าเพียงเท่านี้ว่าจงปล่อยอุปาทานในขันห้าเสียจงย,ยึดมันไว้ขึ้นชื่อว่าความสําเร็จมรรคผลใดๆไม่มีใครที่สามารถจะพิยารณได้แล้วท่านก็นสเสด็จไปให้อาว่ากับคนอื่น นี่ตอนนี้ท่านบอกว่าจิตของท่านตั้งมั่นอยู่ที่พระนิพพานพอสมควรเขาได้อาศิตสมาในกายนั่งอยู่ที่พระนิพพานพอสมควรแล้วยังเข้าสู่วิปัสนาญาณแยกขันห้าออกจากจิตได้เห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสสงขานมิญญาณไอ้รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีสัมผัสก็ดีอะไรก็ตาม มันไม่มีอะไรทรงตัวมันดับสิ้นในในที่สุดแล้วก็ว่างจากจิตจิตมันก็ว่างจากอารมณ์ที่พอจะในรูปแล้วก็ท่านก็ทนถึงชาติก่อนในอดีตโดยอำนาจปุเพนิวาสานสติยานว่ามันตายแลว้วก็เกิดกเกินแลว้วก็ตายไม่ได้อะไรมีการทรงตัวพอสมควรแล้วก็ขยับจิตก็ามาเข้าจับอิปอัสนาญาณอีก ขอรม์สบายมากเวลานี้บรรดาท่านหลายเวลาที่จะพูดกันมาหมดเสร็จแล้วนี่นะขอบรรดาท่านหลายฟังปฏิบัติธาของท่านผู้เท่าแล้วก็เอาไปใช้บ้างนะเราไม่ได้ปัญญาสมาบัติแล้วก็ทําจิตของเราให้เข้าถึงจุดสูงสุดอารมณ์ที่สมาธิทีพึงมีได้เราใช้อารมณ์ิปัสนายางคืออริยสัตว์ตัสกายทิฐิ ถ้าจิตมันจะสั้นก็ทิ้งเข้ามาจับสมถะใหม่ให้อรมทรงตัวจิตทรงตัวนี้แล้วก็ใช้ปิปัสนายานช่วยอย่างนี้ไม่ใช่ก็มรุมาผลตามทรงพ่อเท่าตามที่กล่าวมาแล้วนี่สำหรับเวลานี้ก็หมดเสร็จแล้วก็ขอบรรดาท่านหลายโปรดทรงกำลังใจของท่านให้ทรงไว้ซึ่งความดีตามสมควรจะเวลาที่ท่านมึงจะเห็น